อีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft กับน้อง นี่ครับจะเข้าไปในเซิร์ฟนี้ รอสักครู่ รอแป๊บนึง มาแล้วครับ เข้าไปเลย
เอาใครเอ้ยซอมบี้เอ้ยใครวะอะไรวะ เอ็ม ซี เอาไงซอมบี้ไม่กล้าเอามาสิ
มาแล้ว อุ้ยเจอ Enderman เย็ดแม่ มีซอมบี้เยอะจังวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มา
เฮ้ยได้เมล็ดข้าวมา
อืม เก็บไว้ เก็บไว้ทำฟาร์ม
จะเป็นจะเป็นแอดมินแม่ง อันนานๆเลยนะ ยี่สิบ
เอากล่องครับ ปรับ
เดี๋ยวทำอ่ะเดี๋ยวทำครับ
ครับขวาน เดี๋ยวค่อยลง
ลงกันเลยครับ ลงในการลงกันเลย
ขุดไม้ก่อนครับ
น่าจะเต็มสุด เอ้ามีสองอันเลย
มัน
ลอง
ผมอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งครับ ก็ค่อยๆติดตามกันไป
กดหยิบผิดมา
เฮ้ยจ้องตาย Enderman นะอืม
ละ เจอละขอขุดหินแป๊บนะ คนดูมาสิบคนแล้วตอนนี้
เจอถ้ำเขาก็ต้องลงกันไป
เฮ้ยแต่แต่แต่ใครตีวะ
บี้เว้ย โอ้ข้างล่างลึกน่าดูเลย ต้องทำทอส อืมก็ลองทำ เอาหินสร้างบ้านกันไหม
เอาล่ะตีกลับ
อุ้ย ดนตรีเลย แล้วก็ใช้หินสร้างบ้านกันแหละ
ก็แล้วอ่ะ อุ้ยอย่าเพิ่งขุดอย่าเพิ่งขุดต้องใช้ต้องใช้
ขุดดิ เนี่ยเราไป
อย่าขุดอย่าขุด มันพีเอ็ก
อ๋อพี่ใช้ใช้หินอะ ทำอันนี้กับ pickaxe ก่อน
ครับเตาเผาเลยนะ จะตัด
กับตัวเรียบร้อย ครับ
คนดูมายี่สิบ เจ็ด มาสิบคนเอง
ไหนไหน
เราเล่นไม่
ถูก
มาคุณ
จริงเลยวะ
เหล็กให้
เราไปเลยพี่ขุดเอา
คุณเองคุณเอง แต่คนใกล้ โอ้โหเหล็กเหล็กมันเยอะว่ะ ไปแค่นี้พอ
ไปเราต้องหาทอสก่อนเดี๋ยวพี่ทำทอสก่อน
เอาไม้ไปเผาดิไม้ไปตัดไม้มาไปเผา
เฮ้ยเสียงอะไรวะมันจะไม้มันจะไม้อะไรสักอย่างอะ
ไอ้นั่นนกเอี้ยนก
นกนะ
อืม
น้ำไง
นกดีใจ เอ้ยตรงนี้มีถ้ำอีกว่ะ
ค่อยลงเราค่อยลงด้วยกัน
น่า น่าจะมีน่าจะมีแร่มั้งวะ
เอาไม้ยังไงไปเผา
เอาไม้เอาไม้ สมมติตัดไม้ยังไงก็ได้ตัดไม้มาใหม่ อย่าอย่า แต่อย่าเพิ่งเป็นแปรรูปนะทำให้ดู
ทำอะไรละ เนี่ย
เออ
creeper มีเขาบวกยาซีเพนยา คูคุนิชินนะว่า
โอ้ยทำไมตรงนี้มีเยอะจัง ถ้ำเยอะ
จะเริ่มเกิดตรงนี้
ก็เขียนว่า
บูบู บูปรับแบบ ไม่ให้อืม
ไม่เอามันไม่มันนะ
ไม่มา หาของก่อน
จะแบบจะแป๊บแป๊บแป๊บ ทำทำ
ทำทอส
ทำท็อตก่อน
เอาไม้ทำเลย เผาอยู่อะ
เฮ้ยเอาเหล็กขามา เอามาก่อน เอาเหล็ก เผา
ต้องเอาเหล็กมาทำ pickaxe
จะต้อง ตัดขนแกะก่อนไม่มีนอน
จึงได้บาทเลย
สองตัวเลย
เพิ่มเสียงกันเพิ่มแสงหน่อย
เจอสองตัวเลยตอนนี้
ตัดเลย
ยังไม่ คราฟนั่นเลย มาตัดขนแกะ แกจะหนีนะ ไป ยังไง แกะ ยืนอยู่เฉยๆให้ตัดเฉยเลย ขอบคุณมาก ได้หนึ่ง มันได้หนึ่ง ไม่ถึงนั่นนั่นน้อยจังวะ
แกะมันหัวคุย
ไปตัดตัด ตัดครับได้สัก ได้มาสาม อันเหลืออีกสามอัน กินดิ ไม่กินหญ้าวะ ไปปักไฟก่อน ปักทอสไปก่อนนะ
อยู่ตรงนี้เหรอ
ทอสนำทาง
เดี๋ยวพี่ครับเอาเหล็กไปเผาก่อน
อุ๊ยนี่ไงเหล็กกูโห
พูดดิ
อันนึง
ไอ้กล่องครับอยู่ไหนวะ
อยู่นู่นอะ
เดินเลยมา
แป๊บนะครับ The Messenger ไปเฮ้ยเจอเหล็กเยอะ ถ้ำนี้มันเจอเหล็กเยอะจัง
เหล็กเยอะ ก็
ใช่ไง แต่
พี่ก็เจอถ้ำวะ บูลงมาถ้ำนี้เหรอ
อืม ถ้าคุณเหล็กแหละ
เอามันต่อกันเหรอ
อืม ปากใครเมื่อกี้ อ่ะก็ขุดสิครับ
ทำทอสสักอันหนึ่ง
คุณหกโอ้โห ยอด แล้วก็
หิว วัว ขนแกะก็จะได้เอาเนื้อแกะมา
กินยายัง นี่มาแล้วกินยาแล้วด้วย ได้
ไม่เนื้อวัวละ
ได้ มันตอบมาแค่อันเดียวเอง แกะไม่กินหญ้า
หาอาหารก่อน
นี่ไงเจออย่าเพิ่งฆ่ามันนะแกะเจอแล้วแกะ
แล้ว
มา
เดี๋ยวหนัง
หิวหิวไม่หิว มาแล้วได้ได้ครบหกอันแล้ว เจ็ดอัน
ครับเตียงดิ ฆ่าแกะก่อน
แล้วก็เผา
ได้คนมาแล้ว
เผาเผาเอาเหล็กไปเผาด้วย อีก อัน
บูบูครับครับครับที่เผาอีกอันดิ
โอเคอันนึงเผาเหล็กก่อน
โอ้ยแบตจะหมดแล้ว
ครับเตียงกันดีกว่า
ครับเตาเผาอีกอันดิ
อันนี้เอาเตียงไปวางก่อนดิ
จะเผาอาหาร ไปไม่กินที่นี่ เร็วๆครับครับครับเตาเผาอีกอันให้ก่อน
มาเตาเผา นี่ไง
วางวาง
กล่องด้วย มานอนแล้ว วางเตียงพี่
วางดี
ไปนอน
นอนแล้ว ยิงไม่ใช่ไหม เอาไปที่ไหนวะ
เอออืม
ฆ่าแกะก่อนเนื้อแกะมันอร่อย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชาร์จหรอก มา โอเค ผมมาซิงเกิล ขออันนึงนะอันเนี้ย
อืม
อันนี้เราขอครับเป็นอย่างอื่นดีกว่า ครับ ไฟ โอ้โหมันครับอะไรเยอะแยะเลย เอาเอาเอาจอบด้วยกัน
ไป ลง
จอบ pickaxe
เฮ้ยมึงเอาเหล็กหมดเลยไงน่ะ
ป่ะ
ของมึงดิ จะฆ่า pickaxe
ไม่จริง
เฮ้ยเราไป
มีแค่สองอัน
ฆ่า pickaxe ไปลงลงเหมือนกัน
แบบดิขับที่เกาะด้วยดิ ขับที่เกาะ
เอ้ยมีถ่านดีกว่า
ฮะอันเดียวค่ะ
ถ่าน เออเอามาดิใส่ใส่ไว้ในเตาอีกอันหนึ่งอะ
ตอนไหนอะ
เตาที่เอาไว้เผาของ
นี่ ใส่แล้ว
อะ
นี่เล็กนี้มีเอาดิ เอาไปหมดเลย
เดี๋ยวครับรองเท้าก่อน
มีดาบ ก็
เป็นหน้ากากทุเรียน นะ
ไม่พอ อ่ะ จัดของแป๊บนะครับจัดของ
ยาสิเพนยา
เอาของที่จำเป็นใส่กล่องกล่องกล่องกันดีกว่าเผื่อตาย
อืมเปิดตายอ่ะ
อืม เหล็กเก็บใส่กล่อง มามามา
อืม
มาช่วยได้
อืม
ไปดูกันเลย
ยังเก็บอ่ะ
เมืองนี้ไปแล้วใช่ไหมหรอ
ลงไปลึกๆไง
ลงมาหมดแล้ว
อะไรกัน ครับของก่อน
ไม่ไม่น่าเอาเอาได้มาเลย
ครับเก่งได้ตัวหนึ่ง
เอาดาบ จอบแรงกว่าอีก จอบมันแรงก็ดาบ ใช้ pickaxe เลยต้องใช้
เหนือมึงอยู่ไหน
นี่ครับนี่ แถวบ้าน นี่ไงลงเหมือนตรงนี้ด้วยว่ะ
ไหนวะ
คนลึก อะ อุ้ยตาย
แล้วทอสอ่ะ
นี่ไง
ทอสเอามากี่อัน
นี่สิบเอ็ดอัน
ไม้ก็ไม่ได้เอาเข้ามา
เอามาครับผมนะครับผม
ใช่วะไม่ใช่ตับ
นี่ไงทานของจริงครับ เออทุบดิเอ็กขุดดิ ไอ้กวดอีกแล้ววู กวดนี่โอ้ไม่ดีเลย เฮ้ยมีถ้ำตรงนี้เว้ย
หืม
มีถ้ำมีถ้ำตรงนี้ด้วย มันมันเชื่อมัน เชื่อเลยดู
ไหนวะ
เนี่ย ทุบออกไป โอ้โห ตรงนี้มีน้ำ โอ้โหร่วง ลงทั้งคู่เลย
มันจะไปไหนวะ
ฮะ
บูติดไฟดิ นั่นเนี่ย
ไปเหมือนกันเนี่ย อ่ะ อ๋อ
ขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วเอา
ทุบดิ
ขึ้นมาตรงนี้นี่
นี่ไงต่อขึ้นไป
นี่ เฮ้ยนี่อยู่นี่อยู่นี่บู
ไหนอะอ๋อ
ขึ้นมาขึ้นมา ไฟปัก
มีอยู่สี่ อัน
ไปทางตัน
มาขอครับ ไอ้ขอครับไฟ มาได้แล้วได้ยี่สิบสามอัน
เอาถ่านไป
โอเค เอาไม้มาพอดี โอเคได้ไฟมาหกสิบ สี่ ขึ้นยังไงเนี่ยตรงนี้ต่อขึ้นไปเนี่ย
วิ่งต่อขึ้นต่างคนต่างต่อขึ้นไปเลย
โอเค
เรียบร้อยขึ้นมาแล้วไปไหนต่อ
ไปไปต่อเอ้า มันอยู่ข้างบนป่าวะเนี่ย
ตามพี่มา
นี่ไงต่อแล้วเจอแล้ว
หืม
โอเค
อุ๊ยตกตกตก
เจอทางขึ้นละ เร็ว มาทุกคุณทำไมอุ๊ยลงเฉยเลย
คนตั้งขึ้นเลย เราจะวิ่งขึ้นเองเอามา
ขึ้นได้แล้วขึ้นได้ขึ้นดิขึ้นดิ ขึ้นได้ มืดเลย มาก โอ้ออกดีกว่า ทำตัน ไม่น่าลงมา ตรงนี้ตรงนี้ข้างหลัง ไป ทำ นี่มีจิมเหล็กอยู่ครับ หินตันก็มีเหล็ก
เจอเลยกะ
กี่นาทีแล้ว อ่านไปกี่นาทีแล้ว
สิบหก
สิบหกเฮ้ยระวังลงไม่ได้อะ เฮ้ยยี่สิบนาทีก็ยี่สิบ เออทำได้กี่นาทีก็ได้ โอ้โหยังไม่มืดอีกเหรอวะ
ไม่มีหินแล้วดิ
อ๋อ ต่อ รอคุณหึงไว้ดิ โอเค
เกียร์ขึ้นไม่ได้วะ
เดี๋ยว มันยังไม่มืดดีกว่า วันนี้ อยู่มาก มีอาหารกิน กินไปเก็บอาหารไว้ในนี้ เอาเด็กไปเผา
ขึ้นได้แล้ว มาเอ้ยบู ช่วยด้วยเออจุ่มน้ำ
ขาหมูดีกว่า จอบฟันหน้า
เอ้ยเจอถ่านว่ะ
เอาดิ จอบดำหน้าตาย อุ้ยตก ตกเนี่ย ขึ้นไม่ได้ช่วยด้วย
บูถ่านอยู่ใต้น้ำอ่ะบูตรงนี้ตรงนี้
อยู่คนละบอล
แบตจะหมดแล้ว
จบ
ไปถึงไหน บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe นะครับ